กับขณะนี้สถานการณ์ย่ำแย่แล้ว แม่งอ้วกแตก พุ่งนะ Splash โอ้โหฮะ
การซื้อร้านอีกกล้วยเอ้ย
สีอย่างกับโยเกิร์ตนะ โอ้โห ไม่ต้องไม่ทาสุขภาพสักคำเลยเลย โอ้
โอ้ย
โห
หาไปส่งหอดเตียงนั้นมาหาใจ หาเอ้ย
นี่ฮะผู้ประสบเคราะห์โอ้โห
โอ้
อ้วกอ้วกเต็มหัวแล้ว
ย ตาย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 
โอ้ย เป็นโอ้รับ
เอารูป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 
รับค่าก๊อกน้ำนะฮะโอ้โห เออเต็มที่แล้ว
กินน้ำที่แต่ยังกินละหาบหามเอ้ย
เออ แปลแปลแปลว่าอะไร
หาวะ
กินกินหากินทำอะไรกินทำไม
กินทำไมกินทำไมกินแล้วแล้วก็อ้วก
มันมันอ้วกเลยเออเห็นไหม
เปลืองโอ้กินไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
เออ ไอ้คนนี้เขา จัดการดูแลให้นะ จะอ้วกไปซักให้ไหมท่านเนี่ย
ไม่ค่ะ
เนี่ยคนนี้ไม่สนใจเลยว่ะ